โซงอันนี้
ถ่ายนี่ถ่ายยังวะ เจ้าบิ๊กมัม
ใจเย็นใจเย็น
น้าอาซื้อมาจากไหนอะ
ซื้อมาจากตลาด
อร่อย
หมดแล้ววะ
หนูให้ตา
เอามาหลายหลายนะ
มันในถุง
เจ้าบิ๊กมัมปล่อยไม่ได้นะครับตัวนี้ปล่อยนี่ไปกัดคน
ใจเย็นใจเย็น
ขอบัง
ไปพายางเหรอดู
ไปเลาะปะ มันเมื่อยมันก็เมื่อยคือกัน ปะ
พี่แป้งแมลงเต่าทองเหรออันเนี้ย
ลุก ลุกเห็นไหม
คันว่าอยากไป มาลบมามันถ่าย 4K มันบ่อยากย่างนี่นะ มาก่อนมาเล่นพี่เร็ว
เหมือนหนวดดำเลย
นาที ให้มันนั่งเร็ว
เร็วมาพี่
นั่งลง
เร็วพี่เร็ว
มา มาเจ้านายเก่า
เหมือนจะเป็นตาแพงนี่แต่มึนชิบหาย ตัวนี้
เจ้านายเก่าไปนั่ง
เบื้องขนมัน
นั่งลงนั่งลงลูก
จะหาอาบน้ำนี่เนี่ย
นั่งลงไปมันนั่งมันเต็ม นั่ง
จากพันหยังอันนี้
มาแล้วพันไซบีเรียนฮักกี้
นั่งลง
ใช่เหรออือหือใช่เลยไอติม
ฮะ
อือหือ
ใช่
ก็มัน
กลิ่นเนี่ยเมนคือกันกับเอียเรียวเลย
ไปนั่ง
หมาพันไซบีเรียนอันเนี้ย
คนมันงามขนาดมึงเนาะ
มานั่งลง
มือคนน่ะนะมันดู
นั่งลง
เจ้าบิ๊กมัม
เอาเพียงเดี๋ยวมันเจ้าเอาเพียงนะ นั่งลงนั่งก่อน
น้องตัวไปใส่แล้วหนวดดำนะฮะ
นั่งลง
หาย
ห่างมันเหมือนเป็นไฟเป็นไฟแล้วนะ
เอ้ยออโรรามาแล้วเวลาออโรราเห็น
เออโอ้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 
โอ้โอ้
กล้อง
โอ้
โอ้โอ้มาแล้วครับตัวนี้ครับโอ้โหคุณออโรราครับอายุกี่ปีครับตัวนี้ครับ
ตั้งแต่หนูได้มัน
ไม่ใช่
ฮะ
ประมาณอนุบาล 3
ว่า อย่าเลีย
4 ปีแล้ว
มันจะเลียเฮานะ
<laughs>
4 ปีแล้วออโรรา
บิ๊ก
โลล่า
อ้าวเมนบิ๊ก
มาอย่าไปกัดมา
เอโลล่าอย่ามาเลียนะมันจะเลียค่ะได้ไปคุณติมอ่ะไป
โลล่าเร็ว เกิดมาส่วนสูงไม่ถึง30 เซนครับมา
บ้านั่งบ้านั่งเลยจะมีรถไป
โหเกิดมาเตี้ยครับ
เอามาเลย
อย่าไปอย่าไป
ต้องลูก ลูก ลูกอย่าเดี๋ยวนะ
มักไปมั่มคนแท้
ฝีมือเธอใช่ไหม สกปรก
มาพี่พี่ เร็วครับมาครับมาครับมา บิ๊กมัมบิ๊กมัม เอาเลยละเอาเลยละ
อะไร
บัวอยากไป
มันสู้นะ
บัวอยากไป
บักอันนี้นะ
บิ๊กมัม
เอาไปมัดเลย มันกระโดดใส่ป่ะ
เร็วพี่ โลล่าครับคุณโลล่าครับ
อะไรหยุดเอา
<laughs> เอาแล้วเอาแล้วปลาพามย่างรอเนี่ย
เอ๊ะบอกไปบอกไป
พามันย่างรอเนี่ย ไป
มันสั้นที่ตัวยางอัน
บไดย่างเอาโลล่าอยากไปหมดแล้วเดี๋ยวนี้ สั่นบ่
ฮะ
สั่นวะ
เออ เจ้าหน้าที่ก็พอแล้วแหละ
เอา จบคลิปนี้ก็ได้